อ้าวปั๊บอันนี้ part สี่ part part สี่ทำอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ประกอบรวมใช่ไหมเมื่อกี้แค่คิวเวลเฉยๆอ่าอ่า
ใช่ แล้วครั้งนี้คือ Y Duo King
อ๋อ
Y Duo King คือประกอบทั้งหมดเลยฮะ
พวกนี้ทั้งหมดเลย
แต่นี่ไม่เกี่ยวนะ คือที่ที่แปลงร่างเฉย
อันนี้ไม่เกี่ยว ชุดชุดแปลงร่างอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านอีกบ้านนึงยังไม่ได้เอามาเนาะ
ชุดแปลงร่าง
ชุดชุดต่อสู้มีดาบใช่ไหมมีดาบใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีจูโอเวลอะไรที่
แต่
ที่ แปลงร่างอ่ะ
แปลงร่างแต่มันใช้ไม่ได้แล้ว
เป็นไฟฉายอ่ะยัง อันนั้นใช้ได้
ไฟฉายก็หาไม่เจอ
อ้าวเหรอทำหายไป โอเคเดี๋ยวค่อยไปตามหากัน
มาดูกันฮะ
<laughs> อันนี้เป็นของเล่นบางส่วนใช่ไหมที่ซื้อมามาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็บางส่วนก็เพิ่งจะได้มาใหม่ ก็เลยเพิ่งจะมีโอกาส
อันนี้เพิ่งจะได้มาใหม่ตอนวันเกิด
ประกอบเป็นบิ๊ก
อันนี้ อันนี้วันเกิด อันนี้วันเกิด ตอนปสอง
เออข้างหลังก็ข้างหลังก็แปลงร่างนะ เห็นไหมนะ
ตัวกอริลลาฮะ
<laughs> อ้าวโอเคอ่ะ ประกอบตัวใหญ่เลย
อย่าเพิ่งสนใจฮะ
เริ่มเลย
ไม่สนะ
อันนี้อันนี้อ๋อ นะ อันนี้ต่อมา
เดี๋ยว ต่อแบบนี้ก่อนนะครับ นะ
ก็น่าจะประกอบยากอยู่นะเดี๋ยวดูดูว่า
ประกอบไม่ค่อยยาก
อ่าไม่ค่อยยากด้วย จำได้หรือเปล่า อ๋อ อ๋อนี่คือขาว่างั้นเถอะ
ไม่ได้นะฮะ ต้องเป็นอันนี้ ไม่ใช่ด้วย อีกข้างนึงสิ อันนี้ฮะ
ช่วยจับไหม สวมขา สวมขาครับอืมขาข้าง
แล้วอีกอันนึงก็ใส่ง่ายมาก
ตั้งขึ้นครับ
ว้า
อืม โอ้ ไงต่อไงต่อมีอะไรต่อ ไหนเหลืออะไรอีกเท่าไหร่อันนี้เนาะอ๋อ ข้างหลังดูข้างหลังแล้วครับโอ้โหแปลงร่างกันใหญ่แล้วครับ อือ ทำไงต่อครับ อันอันนี้ที่หน้าที่ซ่อนไว้เมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
ไหนขอดูหน้าหน่อยครับ
แล้วอย่างสุดท้ายก็คือ
อ๋อ มีอะไรอีก
หัวมันไง หัวจะใส่ยากหน่อย ว่า ยังไม่ค่อยรู้
กลับด้านกลับด้าน
ถูกแล้ว
กลับด้านอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่เลย
<laughs> ใส่ยากที่ไหนล่ะ งานญี่ปุ่นไม่ยากหรอกนะ ลองล็อกหรือเปล่า
อืม อืมอืมอืม
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งตอนนี้พ่อว่าขาดอะไรไปอย่างนะเจ ขาดมือหรือเปล่า มือมันอยู่ไหน
โอเค
ฮะเพราะว่ามือมันอยู่ไหน
เดี๋ยวทำให้ดูนะ
ฮะ
เดี๋ยวทำให้ดูนะ
เออมันต้องมีแขนสิ ไหนหันหน้ามาดีๆ ทำอะไรอ่ะไอตัวนั้นทำอะไร อันนี้คิ้วทำอะไรคิ้ว อ๋อหมายถึงว่าเป็นอาวุธใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ อ่ะ นี่
ขอดูหน่อยครับ
เป็น แขน
อืมแล้วคิ้วอื่นสามารถทำได้อีกไหมอ่ะ แต่อันอันนี้อันนี้ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ไม่ได้ใช้เลย
อันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ แล้วประกอบเสร็จไหนขอดูหน่อยตรงๆหน่อยนะ โอ้ยดูดูข้างหลังดูข้างหลัง ข้างหลังอ๋อ อันนี้อันนี้ตัวใหญ่กว่านะครับอันนี้เป็นตัว รวมทั้งหมดแล้วครับตัวจบนะครับอันนี้เป็นตัวจบ
ไม่ไม่ ไม่ได้
ก็บางชิ้นส่วนบางมือสองนี่ก็ ราคาก็เอาเรื่องอยู่
ราคาล่อไปสองหมื่นเลยฮะ
อ่ะคราวนี้เดี๋ยวลองดู
ดูนะโอ้
ลองดูลองดูด้านหน้าก่อน
เฮ้ยเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง
ขาดอะไรอ่ะ ยังมีอุปกรณ์เสริมอีกเหรออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ไอ้โยไอ้โย ไอ้ยา อ๋อ ไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยาเนี่ยต้องดูจากข้างหลัง
เดี๋ยวทำให้ทำให้
ต้องดูจากข้างหลังนะ
อ๋อสวมเข้าไปแบบนั้นอ่ะโอเคครับ โอเคนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปด้วยตัวจบนะครับตัวใหญ่นะครับตัวนี้
จบไปกันที่ part สี่
โอเคบ๊ายบาย